วันนี้เราก็จะมาทำ Get Ready with me ให้ทุกคนดูกันนะคะ วันนี้เราก็จะไปงานปัจฉิมที่คณะนะคะ ปัจฉิมจบปีสี่เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราแต่งหน้าไงบ้าง ทาครีมกันก่อน ครีมที่เราใช้นะคะคือของ The Skin Collection นะคะ อันนี้ จะบอกว่าช่วงเนี้ยชอบใช้ตัวนี้มาก เพราะว่าปกติแล้วเราจะจับตรงแบบจมูกเราหรือตรงเนี้ยมันจะมีความขรุขระมีความเป็นแบบจับแล้วเจอสิวเสี้ยนเล็กๆอะไรเงี้ย แต่เนี้ยตอนเนี้ยจับแล้วมันรู้สึกว่ามันเนียนขึ้น เออ ก็เลยติดใช้มากนะคะครีมก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลย ต่อไปเราก็จะมาทากันแดดกันนะคะทุกคน กันแดดที่เราใช้คือของนี่นะคะ เป็นของ Skin Culture นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 เลยนะ เยอะมาก ช่วงนี้ชอบใช้ตัวนี้เพราะว่า รู้สึกว่ามันเบาดี เราไม่ชอบกันแดดที่แบบหนาหนักหน้า ทากันแดดแล้วก็มาทา tone up กันนะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Sista นะคะ อี อี แตงโม
รู้สึกว่ามันแบบอเนกประสงค์ดีอะคือมันเป็นทั้งแบบบำรุงใช่ป่ะแล้วก็มีกันแดด มี tone up อะไรเงี้ย
จริงๆ ถ้าช่วงไหนแบบไม่มีรอยสิวอะ ก็ใช้แค่ตัวนี้ได้เลยนะทุกคน แต่ช่วงนี้เรามีรอยก็
ทา บี บี ครีมด้วยนะคะ ซึ่ง บี บี ครีมที่เราใช้ก็คือเป็นตัวที่เราแบบชอบมาก เราก็เคยใช้ตัวเนี้ยตอนอยู่มปลายนะคะ นั่นก็คือนี่เป็นของแบรนด์โซลานะคะ Sola บี บี Primer เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ตัวเนี้ยเป็นแบบ บี บี ครีมที่เนื้อแบบบางมาก เราชอบมาก เดี๋ยวจะสวอตเนื้อให้ดู
เนี่ยทุกคนเนื้อมันบางแบบบางจริงๆ แล้วเวลาเกลี่ยไปเนี่ย มันก็จะไม่หนักหน้าเลย เดี๋ยวจะมาทาให้ดูนะคะ จะให้เทียบให้ดูกับข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ นี่ จะบอกว่าทุกคนเห็นรอยสิวแล้วตอนแรกว่า เห็นเนื้อมันบางๆอย่างนั้นนะ มันก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะเราเป็นคนที่ไม่ได้ มีคอนซีลเลอร์นะคะ เราก็จะใช้แค่ บี บี ครีมนี่แหละในการปกปิดนะ เนี่ยทุกคนรอยสิวเมื่อกี้หายไปเลย
แล้ววันนี้ก็จะมาป้ายยา blush on ที่เราใช้อยู่ช่วงนี้นะคะ ก็คือนี่เป็นของลากาดนั่นเองนะคะ เป็น blush ดำนะที่แบบว่าตอนนี้กำลังฮิตมาก คนแบบกำลังตามหากันให้วุ่นนะคะ น้องแบบโซเอาเร็วมาก เนื้อก็จะเป็น สีดำแบบนี้เลย แต่ว่าทาออกมาแล้วมันเป็นสีชมพูนะคะ นี่สีก็จะมีความชมพูละเลื่อแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เราใช้บ่อยมากเพราะว่าตัวนี้คือเรารู้สึกว่ามันแบบติดทนดี เห็นไหมทุกคนสีจะเป็นสีแบบว่าชมพู ค่อยๆตกๆไป อันนี้ทาแค่รอบเดียวนะคะ นี่ แบบมีความละเลียละใจสุด ต่อไปก็จะมาทาแป้งกันนะคะทุกคน แป้งที่เราใช้ก็คือนี่นะคะ เป็นแป้งของศศินะคะ Shining Star นะคะ ที่เป็นแพ็กเกจของ บี ที ยี่สิบเอ็ด บี ที เอส เออ นั่นแหละ ชอบมากตัวนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเราเป็นคนไม่ชอบทาแป้งที่หนัก แป้งผสมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่อะก็ที่เขียนคิ้วที่เราใช้นะจะเป็นของ Sit to Sit นะคะ เป็นที่เขียนคิ้วที่ใช้มาในหลายคลิปนะ คิ้วก็คือน่าตกใจมาก แต่ว่าเราจะมาเบนกันนะทุกคนเลยตกใจ เราก็จะมาลากลงมาให้เป็นการไหลจมูกไปในตัวนะคะ ก็ใช้ที่ปัดนะคะ ต่อไปจะมาแต่งตากันนะคะทุกคนก็เป็น palette เดิมๆที่ใช้ในทุกคลิปนะคะ ก็มีแผนว่าเอออยากจะเปลี่ยนบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อสักที สีที่เราใช้ก็จะเป็นสีชมพูเหมือนเดิมที่ใช้ในทุกคลิปเลย ถ้าสีนี้ละกันนะคะ สีน้ำตาล ทาไปที่หางตานะคะ เอ่อ ทาไปเลยก็ลงมาที่ล่างข้างล่างตาเหมือนเดิม ก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นกากเพชรสี สีที่มีความแบบติดทางชมพูนิดนึง ต่อไปก็จะมาดัดขนตากันนะคะทุกคน ซึ่งก็คือจะบอกว่าเราจะแค่ดัดขนตาแล้วก็กรีดอายไลเนอร์เลยนะคะ เราจะไม่ปัดมัสคาร่าเพราะว่าคือช่วงที่ผ่านมาเราเป็นตากุ้งยิงทุกคน ก็เลยใช้การดัดขนตาเอานะคะ แล้วก็จะใช้อายไลเนอร์ช่วยนะคะ อายไลเนอร์ที่เราใช้คือของ Pink Flash นะคะ เป็นสีน้ำตาล นี่ ตัวนี้ชอบเพราะว่า เพราะว่ามันถูกดีค่ะ อายไลเนอร์ที่เราชอบกรีดช่วงนี้จะเป็นกรีดแบบหางยาวๆนะคะ ก็คืออาจจะไม่ได้กรีดหนามาก แต่ว่าเน้นความยาว แล้วก็ไม่ต้องกรีดตั้งแต่หัวตานะคะ กรีดจากกลางตาพอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ กรีดมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมาทา highlight shading contour นะคะ ก็จะใช้ของ Pink Fat นะคะ ตัวเดิมเลยที่เราเคยใช้ นี่ ก็ทาไป แบบโมโมซัวๆก็ใช้ตัวไฮไลท์นะคะทา ว้าย ทาแค่ตรงจมูก ทาแค่ตรงแบบสันจมูกกับปลายพอ หน้าผากแล้วก็ทาตรงนี้ ก็คือไฮไลท์ทาหลายที่มากๆทา แล้วก็จะมาทาปากกันนะคะทุกคน เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทาลิปอะไรดี เอาเป็นว่าช่วงนี้เราจะมาแนะนำลิปที่เราแบบชอบใช้ในช่วงนี้แล้วกันก็จะเป็นตัวใหม่ๆที่อัปเดตนะคะ ก็เริ่มจากลิปบาล์มกันก่อนเนาะ ตัวแรกก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นของแบรนด์ candy dot stuff เป็นแบรนด์ใน ไอ จี นะคะ เป็นลิปแบบว่าออร์แกนิกนะคะ อันนี้จะเป็นสี ศูนย์สอง Buddy Cherry นะคะ จะเป็นสีออก โทนแบบ
แดงแดงอมชมพูมีความติดม่วงนิดนึง
สวย มันก็มีความชุ่มชื้น ราคาแท่งละ แปดสิบเก้า บาท ใช่ ถูกมาก ต่อไปก็จะเป็นแบรนด์เดียวกันหมดแล้วนะคะ ก็คือของกาล่านั่นเอง ตัวแรกจะเป็นรุ่นเก่าของเขานะคะ เป็น Gala Honey Velvet Color Lip Matte นะคะ เป็นเนื้อ Lip Velvet นะคะ สีที่เราชอบมากนะคะ ก็คือสี ศูนย์สอง นั่นเองทุกคน เป็นสีแบบชมพูอ่อนๆอะเป็นสีที่แบบมองเผินๆอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ทาเดี่ยวๆมันจะรอดหรอคะ ทาสีเดียวก็เลิศ หรือว่าทาเป็นพื้นปากหรือทาสีอื่นทับตรงกลางก็เลิศ มาถึงลิปที่เราจะมาแนะนำตัวสุดท้ายละกันก็จะเป็นของแบรนด์กาล่ากามิเล่นะคะ ก็จริงๆเป็นแบรนด์เดียวกับอันนี้แหละ แต่ว่าอันนี้คือก่อนที่เขาจะแบบ rebrand ใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นลิปแท่งน้ำเงินตัวดังใน TikTok เขาจะมีทั้งหมดสองหัวด้วยกันนะคะ ก็ด้านแรกก็จะเป็น พี เอช Blush Oil นะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ ชมพูอ่อนๆทุกคน สีน่ารักมาก สีก็จะปรับไปตามค่า พี เอช ผิวนะคะ นี่ นี่แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น อันนี้จะเป็นสี Nonsense นะคะ จะเป็นสีที่อ่อนที่สุดของเขา จะเป็นสีแบบ nude nude เราใช้เกือบหมดแล้วอะ จะเป็นสีออกโทนนูดชมพูน้ำตาลนะคะ สวยมาก อีกสีหนึ่งจะเป็นสีเบอร์สองของเขานะคะ สี Savage เออ Savage aespa เลยไหมล่ะ ก็จะเป็นสีออกโทน แดง แดงแดงตุ่นตุ่น สวยไหม สวยเนาะ อือหือ เราอะชอบเนื้อลิปเขามาก ถ้าเขาทำลิปแยกเราจะซื้อแน่นอน เออ แล้วก็ลืม อันนี้จริงๆมันก็เป็น พี เอช Blush Oil เหมือนกันนะคะ จะมาเทียบสีให้ดูนิดหนึ่ง เผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อ พี เอช Blush Oil Gala หรือว่าของลากาดนะคะ อันนี้จะเป็นของลากาดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของกาล่า เออ สีมันจะมีความต่างกันนะ กาล่าเรารู้สึกว่ามันจะมีความ ชมพูใสๆกว่า เออ ส่วนของลากาดมันจะมีความติดแบบ แดงแดงม่วงม่วงนิดหนึ่ง แล้ววันนี้เราก็มีitems ใหม่มาแนะนำทุกคนกันนะคะ นั่นก็คือ Sola Cica Cleansing Tissue นั่นเองนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของแบรนด์ Sola เลยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นทิชชู่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งช่วงเนี้ยคือชอบใช้มากๆ เนื่องจากว่ามันแบบพกพาง่ายนะคะ นี่ขนาดแบบเล็กกระทัดรัดมากๆ แล้วก็มันเป็น feel แบบทิชชู่เปียกเลยนี่ทุกคนใช้งานง่ายมากๆนะคะ แล้วเห็นน้องเป็นแบบมีความทิชชู่แบบเนี้ย แต่ว่าเช็ดเครื่องสำอางออกนะคะ แบบเครื่องสำอางที่แต่งหนาๆอะไรเงี้ยก็คือเช็ดออกหมดเลยนะ แล้วตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมจาก cica แล้วก็อะโลเวล่าด้วยทุกคน ซึ่งแบบมันก็เป็นการบำรุงผิวไปในตัวเลยเนาะ แล้วตัวนี้นะคะเขาก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบ แผ่นด้วยกันนะคะ จะบอกว่าราคาคือเลิศมาก ราคา ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคน ปังมากนะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะสำหรับ Sola Cica Cleansing Tissue ตัวนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ข้างล่างนะ แล้วก็ทดลองทาพวกแบบ รองพื้น อายไลเนอร์ ลิปสติก blush on แล้วก็อายแชโดว์ที่มันมีความติดทนนะคะ แล้วก็จะมาทดสอบกับตัว Sola Cica Cleansing Tissue กันนะคะว่าแบบเออมันจะเช็ดได้หมดจดแค่ไหน นี่ทุกคน นี่เป็นไง เอาเลิศนะ เห็นน้องมีความทิชชู่เปียกแบบเนี้ย แต่ก็เช็ดได้หมดจดเลยนะคะ มาหนีบผมกันนะคะ finished look เรียบร้อย แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ